ถึงเวลาส่งนางฟ้ากลับสวรรค์
พระพันปีหลวงเสด็จสู่สวรรคต ถึงเวลาที่นางฟ้าต้องกลับสวรรค์แล้วสินะ พ่อมารับแม่แล้ว ตอนนี้ทั้งสองพระองค์คงได้พบกันอีกครั้ง พระองค์จะคงอยู่ในหัวใจของเราตลอดไป
ทางจะทรมานอยู่กับการที่ไม่มีเธอ
และยังมีอีกภาพจำที่งดงามในหัวใจคนไทยทั้งประเทศ ภาพของรักแท้ระหว่างพระองค์กับในหลวงรัชกาลที่ 9 จนผู้คนต่างพากันกล่าวว่าพระองค์คือสตรีผู้โชคดีที่สุดในโลกที่ได้รับความรักอันยิ่งใหญ่จากพระราชาแผ่นดินไทย
ยามนี้เราหลงทางกลางค่ำยินเสียงรำคำบอก เจ้าช่อไม้ดอกเอ่ย
พระองค์ทรงเปรียบเสมือนแม่ของแผ่นดินผู้ทรงทุ่มเทพระวรกายเพื่อประชาชน ทรงปกป้องคุ้มครองและดูแลทุกชีวิตด้วยความรัก ด้วยพระราชจริยวัตรอันงดงาม พระเมตตาอันหาที่สุดไม่ได้ และพระปรีชาสามารถอันรุ่งเรืองในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านการแพทย์ การศึกษา ศิลปวัฒนธรรม สิ่งแวดล้อม รวมถึงงานหัตถกรรมไทยที่ได้รับการสืบสานจนเป็นที่รู้จักทั่วโลกแถมยังถูกยกย่องว่าเป็นพระราชินีที่สวยที่สุดในโลกในยุคนั้น แทบไม่มีสตรีพระองค์ใดที่จะเปล่งประกายเทียบเท่าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
Masala to kenny lean, switch on my core if I kill anything.
พระองค์ทรงนำผ้าไทยโดยเฉพาะผ้าไหมไทยมาเผยแพร่สู่สายตาชาวโลก ผ่านการออกแบบตัดเย็บอย่างประณีตงดงาม จนผ้าไทยก้าวสู่เวทีแฟชั่นระดับสากล ภาพประชาชนก้มศีรษะตั้งจิตสงบกราบถวายอาลัย สะท้อนถึงความจงรักภักดีและความรักอันล้นพ้นที่ชาวไทยมีต่อพระองค์ ตั้งแต่ยังดำรงพระชนชีพจวบจนวาระสุดท้าย นับเป็นสัญลักษณ์ชัดเจนของความโศกเศร้าและความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของแผ่นดินไทย แม้จะเป็นข่าวที่ทำให้ประชาชนทั่วประเทศใจหาย แต่สิ่งที่ยิ่งสะเทือนลึกเข้าไปในหัวใจก็คือความรักและความผูกพันของพระมหากษัตริย์ต่อสมเด็จพระมารดาที่ได้ปรากฏผ่านบทกลอนอันลึกซึ้งจากในหลวงรัชกาลที่ 10 ซึ่งกล่าวถึงพระพันปีอย่างแสนอ่อนโยน ความตอนหนึ่งว่า วันเฉลิมสมเด็จแม่ได้แต่คิด ขอน้อมจิตรำลึกถึงคะนึงหา พระคุณแม่มากล้นเหลือคณนา ชายขอกราบลงที่ตักพร้อมรักแท้ ชายรักแม่สุดหัวใจ ถ้อยคำสั้นๆ แต่เปี่ยมด้วยความรักความกตัญญูและความผูกพันอันลึกซึ้ง สะท้อนให้เห็นถึงสายใยของแม่และลูกที่ไม่มีวันจางหาย เช่นเดียวกับความรักของปวงชนชาวไทยที่มีต่อพระองค์ตราบนิจนิรันดร